มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาด
สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่อง Ggk Gamer นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเซิร์ฟ Covid-19 of Thailand นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาอยู่ในเมืองนี้เป็น อี พี ยาวๆนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ จะพาทุกคนมาเล่นอะไรกันก็คอยติดตามดูไปด้วยกันนะครับ โอ้โห เข้าเกมมา มีคนให้เงินผม โคตรใจดีอ่ะ ใครอ่ะ อะไรเขาบอก พอยังนายกด บี จี เปิดกล่องไหม ผมไม่มีกล่องมาเปิดไม่ได้ ตรงนี้ก็จะมีสวดมนต์นะครับ สวดมนต์ เดี๋ยวทับสวดมนต์ นี่ คุณได้รับน้ำท่อมมาสองขวด ดูเหมือนตอนนี้ผมกำลังติดเชื้อทางเดินหายใจนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อยาแก้เชื้อนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้อยาแก้ติดเชื้อ ให้เราทับ จี พี เอส นะครับ ทับ จี พี เอส ไป ค้นหาสถานที่ แล้วก็ร้านขายยานะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นในแผนที่นะครับ นี่ ตรงโรงพยาบาลเลย เดี๋ยวให้เราขี่รถไปเลยนะครับ อี พี นี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเล่นสัก หนึ่งถึงสอง อาชีพนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอซื้อยาแก้เชื้อสักแป๊บหนึ่ง อ้าว ไปทางไหนอ่ะ ผมขอซื้อยาแก้เชื้อสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมติดเชื้อทางเดินหายใจ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนถึงโรงพยาบาลเลยนะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป ผมขี้เกียจตัดด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงตรงโรงพยาบาลแล้วนะครับ เพื่อที่จะซื้อยานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่โรงพยาบาล ก็ต้องขออภัยกันสำหรับเสียงที่เข้ามาในไมค์ด้วยนะครับ พอดีมีคนขี่รถผ่านหน้าบ้านผมไปหลายคนแล้ว มันก็เลยมีเสียงรถเสียงอะไรเข้ามาในไมค์นะครับ นี่ครับ เราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วให้เราวิ่งขึ้นไปตรงนี้เลย มันก็จะมีร้านขายยานะครับ ให้เราทับ บี ยู วาย นะครับ แล้วก็ K อ้าว เค ไอ ที นะครับ กดไปปุ๊บนี่ พอถ้าเราติด ติด ติดเชื้อทางเดินหายใจนะครับ ให้เราซื้อยานี่นะครับ ยาแก้เชื้อนะครับ นี่กดมาเลยนี่ คุณได้แก้ได้ซื้อยาแก้เชื้อ แล้วก็เงินติดลบ หนึ่งพัน นะครับ แล้ววิธีใช้ทำยังไงใช่ไหม ให้เรากด H นะครับ พอเรากด H แล้ว ให้เราเลือกไปที่ใช้ยารักษาโรคนะครับ นี่นะครับ ใช้ยารักษาโรค กดเข้าไปแล้วก็นี่ เราก็จะเห็นยาแก้เชื้อหนึ่งนะครับ แล้วกดใช้ไปเลย นี่นะครับ มันก็จะขึ้นคุณได้ใช้ยาแก้เชื้อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เลือดเราก็จะไม่ลดแล้วนะครับ เราก็ไม่ติดเชื้อแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเทสสักหนึ่งงานนะครับ มาทำสักหนึ่งงาน ตอนนี้คนเล่นในเซิร์ฟก็สามคนนะครับ ตอนที่ผมเข้ามา เมื่อวานนี้ก็เยอะอยู่นะ เจ็ดแปด คน วันนี้สงสัยเขาอาจจะไปทำงานกันหมด ตอนนี้ผมก็จะมาอัด อัดตอน สิบโมงเช้านะครับ เดี๋ยวทับ จี พี เอส นะครับ หางาน ทับ จี พี เอส งานถูกกฎหมายนะครับ อาชีพ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำงานใหม่ๆเลยที่ผมไม่เคยทำ เก็บมะม่วง เอ้ย น่าสนใจ ผมไม่เคยทำเลย เก็บมะม่วงนะครับ นี่ก็จะขึ้นในแผนที่นะครับ ไหนตรงไหน นี่นะครับ นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะขี่รถไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนถึงที่เลยนะครับ เพื่อคลิปจะไม่ได้ยาวจนเกินไป อ้าว อยู่ดีๆก็มีคนวาร์ปขึ้นมาอยู่บนรถผมเฉย แล้วก็ให้เงินผมอีกห้าหมื่น ห้าหมื่นไหม ให้เงินผมห้าหมื่น ทำไมใจดีจัง อะไรหัวหน้า หัวแก๊งค้ายาเสพติด number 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 อะไรอ่านไม่ออก ช่างแม่ง อะไรเขาจะไปอะไรกับผม เดี๋ยวถามเขาดิ มีอะไรไหม อยู่ดีเขาก็วาร์ปไปแต่ไหนก็ไม่รู้ครับ สงสัยน่าจะเป็นแอดมินแหละมั้งครับ ถ้าจะจำไม่ผิด โอ้โห รถยังอืดอะครับ โอ้โห อืดมากเลย ทำงานอะไรครับ เก็บมะม่วง อัดคลิปเหรอ ครับ ดูเหมือนเขาจะรู้จักผมด้วย สุดยอดเลยครับ ผมดังแล้วครับน้องๆ ผมดังแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ ไวตัวเองเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนถึงเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้คลิปเสียเวลา ผมแค่งงนะครับ ว่าเขาวาร์ปมาจากไหน อยู่ดีก็วาร์ปมาขึ้นบนหลังรถผม ตัดไปเลย นี่นะครับ เราก็มาถึงที่เก็บมะม่วงแล้วนะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เก็บมะม่วง โอ้โห ขับรถ ลงรถไปเลย นี่นะครับ ก็จะมีสวนมะม่วง โอ้ สวนใหญ่มากเลยครับ เป็นสวนที่ใหญ่มากนะครับ แอดมินได้ ปิดระบบแชท โอ ซี ซี คืออะไรวะ ช่างมันผมไม่รู้จัก ตรงนี้ก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ ให้เรากด Y เพื่อเก็บมะม่วง ปึ๊บ นี่ โอ้โห ท่าเก็บ นี่ท่าเก็บจริงๆเหรอ มันเหมือนท่าปีนจัง ท่าเก็บ แอดมินคงจะ ทำท่า ท่าเก็บดีๆกว่านี้นะ ผมคิดว่า มันเก็บกวนตีนไปนะ ผมว่านะ อ้าว เย็ดตูดผมเฉย เย็ดเข้ เอาคืนครับ เอาคืน จับเย็ด ไอดีอะไรวะ ไอดีหนึ่ง เอาแม่งเลยไอสัตว์ เก็บต่อครับ เก็บต่อ เก็บยาวๆครับ เอาสักอีกห้ารอบ ตอนนี้แอดมิน แอดมินอยากมาทำงานกับเรานะ เดี๋ยวก็ให้เขาทำไปด้วยเป็นเพื่อน เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับ สำหรับ Ep หนึ่ง ก็มาสอนทำงานเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากเข้าจะอยากจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ Covid-19 of Thailand ก็ไปสมัครไปสมัคร whitelist ก่อนนะครับ ไปขอ whitelist จากแอดมิน แอดมินคนไหนก็ได้นะครับ มีแอดมินภูมิกับแอดมินแชมป์นะครับ เข้าไปขอกับคนไหนก็ได้นะ เขาใจดีหมดทั้งสองคนนั่นแหละ คิดว่าน่าจะเอาฟรีนะครับ ไม่งั้นก็สอบเอา สำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปขอได้นะ ตอนนี้ในเซิร์ฟก็มีห้าคนนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำอะไรต่อ ไปขายเหรอ ไหนทับ จี พี เอส ดิ ทับ จี พี เอส อาชีพถูกกฎหมาย เก็บมะม่วง ขายมะม่วงนะครับ นี่เลือกไป จะขึ้นในแผนที่ตรงไหนครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนขี่รถไปเลย ตัดคลิปดีไหมเอ่ย นี่ตัดดีไหม ตัดก็ตัดครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขายมะม่วงเลย ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงที่ขายมะม่วงแล้วนะครับ นี่ข้างหน้าเลย นี่นะครับ เราก็มาถึงที่ขายมะม่วงแล้วนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ทางเข้าเป็นสีเขียวอย่างเท่เลยไม่เคยเห็น ร้านขายของ ไหนเข้าไปดิ ทับ S E L L นะครับ นี่ก็จะขึ้นข้อมูลมากมายเลยนะครับ เราเก็บมะม่วง ขายมะม่วง สี่สิบบาทนะครับ กดขายไป แล้วก็ได้รับเงินมา สองร้อยแปดสิบ บาท โอ้โห เงินอย่างน้อยเลย งานนี้ผมไม่แนะนำนะครับสำหรับเด็กใหม่ เงินมันน้อยจริงๆ ผมไม่แนะนำอะ ถ้าจะแนะนำงานก็เอางานอาชีพ ฆ่าวัวหรือฆ่าไก่ หรือไม่ก็เก็บรังผึ้งนะครับ เก็บสาหร่ายอะไรพวกนี้ พวกงานพวกนี้นะครับ นี่งานพวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เงินมันน้อยเกินไปนะผมว่า แต่ก็มันเซิร์ฟ อาร์ พี เนาะ อาร์ พี เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันก็เลยอาจจะสมจริงมากหน่อย ก็เลยทำให้เราหาเงินยากมากขึ้น อ้าว ทำไมผมเป็นแบบนี้วะ เฮ้ย โคตรเท่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวแคป แคป แคปรูปไปหน้าจอก่อน แคปรูปไปทำปกคลิป อ่า พูดอะไรของผมวะ เดี๋ยวแคปรูปไปทำปกคลิปนะครับ นี่ได้ปกคลิปแล้วโคตรเท่ สำหรับคลิปนี้ กับเซิร์ฟ Covid-19 of Thailand นะครับ อี พี หนึ่งก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ส่วน อี พี สอง ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นก็อย่าลืม ลิงก์โหลดใต้ล่างคลิปนะครับ พอโหลดมาแล้วก็ ไปขอ whitelist กับแอดมินก่อน ถึงจะเข้าเล่นเซิร์ฟได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับ กับเซิร์ฟ Covid-19 of Thailand ขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะ สวัสดีครับ